ต้องบอกรุ่นซ้ำหมู่เจ้าเนี่ย
เพราะฉะนั้นทุนทำคอยใต้จูดเถียงคอยทับเลยเด้อว่าแน่
เราไปก่อนจำที่
แม่นบ่ว่ามันข่อยบ่สิไปก่อนและว่าจังว่าแล้วไปมาเราเสร็จก่อน
เราเป็นโรคหยังคนตูนตาย
แล้วนอกตอนนั้นเส้นเลือดในสมองแตก
ที่แรกเราเป็นอันนี้เนาะไปอันหยังอะต้อมลูกหมากที่เนาะที่แรกเราเป็นเนาะ
เออต้มลงมาบ้านนี้เส้นเลือดในสมอง
ต้อมลูกหมากนี่มันเกี่ยวกับเหนียวเลยเนาะเหนียวเนี่ย
เสร็จแล้ววันเขาก็ลักเสียตัวว่า
ซีมเราก็สีแห้งไปได้
ซีมซีมเรา
ซีมเราซีมยาสูบแล้วไปไปกับเมียบ่
เออ ซีมเรานี่ว่ามันก็อีอ้วนว่ามันหมดเป็นขวดสองขวดไปแล้ว
บางน้ำขุ่นหรือนางน้ำใสเข้ามาซีมเมื่อเลยโอ้ย
เออ กินแล้วนากูดังได้จะกึ่งจะกึ่งขึ้นเว้ยอุ้ย
ขาดพ่อใหญ่มงว่านไปเกือบคู่มือเลยก็พ่อใหญ่มงพวกอยากได้ยาสูบก็ไปเลยเย็น
เออ
ติลีติลีขึ้นน้ำยืนนู่น
บ่แล้วจานเช่นที่เราพาไป
อืม
มาไงหมดยาสูบแล้วพอไปทำนี่ก็ไป ว่าจะได้
เสียเสียนได้เศร้าบ่เศร้าเนาะอาจารย์เขียนเนาะ
บ่บ่บ่เศร้าบา
ย่านบ่เศร้าอยู่เนาะ
มันลวงอยู่ไหนบุบาอิหยังบุ
ทำแตกกันยังวะ
เนี่ย
บ่ทับแตก
ทำแตก
แล้วเป็นบ่ทำ
เอามงว่าโทษบ่ติด ไปหาเบิ่งแหน่ไปเบิ่งอาจารย์แหน่ต้องบ่ำไปวัดป่าพุ่นไปเห็นนั่งเปิดเพลงห่วยห้องเพลงน้ำเพลงจะได้ดึกเว้าว่าโทรศัพท์เจ้าของเขาเอาไปแล้วว่าซั่นเจ้าของไสน้อบาด
มาบินบาทอ้อมมันทุกต่างไปหอดว่างอันสาใหญ่ <laughs> ร้องเพลงไปเลยบ่
โอ้ยบาก็
ทางงัดทางงัดไปเลยวัด
ทับแตก จานเคน
จานเคนจานมาสร้างวัดที่แรกไม่สลา
ไอ้ ช่วงไปพุ่นอะปองข่อยชอบเบิ่งแล้วตัดไม้ไผ่นะสิมาเฮ็ดผาบาทว่ามันบ่แม่นว่าจับไว้อาปองว่ามันจะคนถือกันตัว
เอออันจานเคนได้เฮ็ดฝาบาทเนาะ
เออ
ได้เฮ็ดฝาบาทตีนบาทงามคือหยัง
เป็นไม้อิหยังล่ะไม้มีไม้มังงิ้วไม้มังมีนั่นละก็ไม้อันอิหยังอะ
พาไปรอเฮ็ดผ้าป่าเลยเนาะ
ไม้ขี้เหล็ก
รอแถวพญาตุนมีหมู่หลายแห่งมีเบิดสุบ้านนั่นเลย
มีปัจจุบันนะ
โอ้ยไล่ตั้งแต่พี่แล้วพุ่นฮอดบ่สบาย
มีพี่น้องอยู่ที่
ปาดโธ่กลับมาก็มาฮอดอยู่น้ำยืนนี่บักซอยเก่านี่ก็เขาพ่อใหญ่หยังล่ะ
เป็นตะร่มอยู่เลยจะเป็นน้ำป่าเนาะเป็นตัวหลัวเป็นรัวๆ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่หยังล่ะเพิ่
ย่ามเป็นรัวๆ
โอ้ยว่านตึกแหในสาโปกเพกโปกเพกฝนมาแล้วเว้ยว่า。
นสิฆ่าหมูนี่แหม